สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินอำเภอสีคิ้วสวยๆเลยครับ มานำเสนอนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินสวยๆใกล้ด่านเก็บเงินอำเภอสีคิ้ว จะเป็นจุดขาขึ้นขาลงของมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินนะครับ ที่มาลงอยู่ในตัวอำเภอสีคิ้วครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สอง ไร่ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อไร่ครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะห่างจากจุดขาขึ้นขาลงมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก ที่ด่านเก็บเงินสีคิ้วเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยบ้านสวนบ้านไร่นะครับสำหรับท่านใดที่อยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็อยากมีบ้านสวนอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ อยากเดินทางสะดวกสบายขึ้นมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก จากกรุงเทพมาลงโคราชได้เลยครับ การเดินทางง่ายสะดวกสบายมากๆเลยครับสำหรับมาที่ดินแปลงนี้นะครับ และด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง สี่ เมตร มีไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมครับ สำหรับบริเวณตรงนี้ถนนด้านข้างแปลงที่ดินจะไม่ใช่ทางสาธารณประโยชน์นะครับ จะเป็นทางเข้าของเพื่อนบ้านครับ ที่ดินแปลงนี้จะติดทางแค่ด้านเดียวก็คือด้านหน้าแปลงที่ดิน สำหรับที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ทิศเหนือกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ด เมตร ทิศใต้กว้าง หนึ่งร้อยแปด เมตร ทิศตะวันออกกว้าง ยี่สิบเจ็ด เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง สามสิบสาม เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เมตรครับผม สำหรับบริเวณในแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้เคยเป็นที่นาเก่าครับ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ทำแต่อย่างใดนะครับ จึงเป็นป่าขึ้นรกนะครับผมภายในแปลงที่ดินแปลงนี้ครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้ครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะตั้งอยู่ที่บ้านถนนคด ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ ในตัวบ้านถนนคดนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นวัดโรงเรียนนะครับ เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ถนนลาดยางหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่แปด ห้าร้อย เมตรครับ เป็นถนนลาดยางที่เชื่อมต่อเข้าตัวเมืองสีคิ้วนะครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ถนนสีเลนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง บริษัทต่างๆ รีสอร์ทต่างๆ หรือว่าจะเป็นจุดขาขึ้นขาลง มอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลครึ่งนะครับ สำหรับตัวเมืองสีคิ้วครับ จะห่างเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรครับ ในตัวเมืองสีคิ้วก็จะมีตลาดนัดตลาดสด โรงพยาบาล โลตัสนะครับ หรือว่าจะเป็นโรงเรียนสีคิ้วนะครับ และก็จะมีธนาคารสถานที่ราชการหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัวเมืองโคราช ห้าสิบ กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรครับผม และสำหรับวันนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ